สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันทุก นะทุกวันแล้วก็ทุกเช้าถ้ามีเวลานะครับ ถ้ามีเวลา ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ ทำงานนะทำงานทำงานแต่ไม่มีเวลา เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ทำงาน ทำงานแต่ไม่ค่อยมีเวลานะ ขอติดไมค์แป๊บหนึ่ง ทำงานแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองคือ ก่อนตื่นเช้ามาทุกคน จะออกไปทำงานนะครับทุกคนจะออกไปทำงาน อ๋อลืมไปนะผมลืมแนะนำตัวสวัสดีครับผมประสงค์สายเสียงพันล้านหรือซิกไนท์นะซิกไนท์สำหรับคน ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนตอนเช้าเช้า คนเราจะลุกจากที่นอนจะต้องหาอะไรทาน มื้อเช้าหรือไม่ก็ทานกาแฟ แล้วก็ กลัวนะกลัว กลัวจะเป็นเบาวงเบาหวานบางคนที่ชอบกระทานกาแฟกาแฟเย็นนะกาแฟเย็นก็ไปสั่งตะ ไปสั่งตามร้านรถเข็นหรืออะไรก็ที่แล้วแต่ทุกคนถนัด แต่ <coughs> แต่ทุกคนก็มี ข้อคิดหรือคำหนึ่งว่า กินกาแฟแล้ว มีนมข้นนะมีนมข้นมีน้ำตรงน้ำตาลมีคอฟฟี่เมต พอเราอายุเยอะๆแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะ เป็นโรคเบาหวานไหม จะอ้วนไหมลงพุงไหม ความหล่อความถ้าคนเราลงพุงเนี่ย หุ่นมันก็จะดูไม่ดีดูไม่แมน ทุกๆทุกๆเช้านะครับผมก็เลย ไปเจอกาแฟ ของ Room นะ Room Coffee นะทุกๆเช้าผมก็จะชง กินกาแฟตอนเช้าเพราะผมเป็นคน ผมเป็นคนที่เป็นคนชอบที่ชอบดื่มกาแฟนะ มันเป็นความ กาแฟ Room Coffee เนี่ยมันหอมแบบเตะจมูกอ่ะหอมเย้ายวนนะ ข้อดีนะข้อดีของกาแฟนะครับของกาแฟ Room ก็ควบคุมนะควบคุมดูแลสุขภาพไม่ไม่อ้วนไม่อะไรเลยนะฮะก็ดีต่อสุขภาพสำหรับคนไม่มีเวลา ไม่ต้องกลัวมีพุงก็ คือตัวนี้มันจะไม่ ตัวนี้มันจะไม่มี น้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลว้าว นะครับ อย่างภาพนะอย่างภาพที่ผมขึ้นหน้าจอก็จะเป็นสุภาพสตรีที่พุงพุ้ยนะอีก ต่อไปเราลองหันมาดื่มนะ ผมมีเนี่ยซองของกาแฟรูมนะของกาแฟรูมใส่แก้วไว้ชงทุกเช้านะครับ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Room Coffee ที่ผมดื่มนะดื่มก่อนไปทำงานอะไรก็แล้วแต่นะ ก็อยากนะอยากมีอยากอยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ พุงไม่มีแล้วก็เวลาเราจะหาเสื้อผ้าที่รัดรูปมันก็ดูมีเสน่ห์นะมีเสน่ห์เราก็ไม่ต้องกลัวเราเราก็ไม่ต้องกลัว การมีพุงนะ กาแฟนะกาแฟ หอมกลุ่นนะอร่อยมากนะครับ ชงดื่มได้ทั้งร้อนและเย็นว้าว เนี่ยมันตอบโจทย์อะไรที่ใช่เลยนะผมก็เลยเลือกที่จะ ดื่มกาแฟทุกวันก่อนไปทำงานวันละซองนะวันละซอง เดี๋ยวผมจะเอาตัวซองที่เขาบรรจุนะครับ ตัวนี้ หน้าตากาแฟรูมกาแฟรูมที่ผมดื่มทุกวันนะดื่มทุกวันเพื่อ ผมไม่ต้องการมีพุงผมอยาก หุ่นหุ่นรอ หุ่นรอดูดี แมนนะแมนผมก็เลยเลือกใช้ เลือกดื่ม กาแฟรูมเพื่อสุขภาพนะไม่มีไขมันทรานนะ พุงต่อไปอีกหน่อยเราก็จะไม่มีพุงผมก็จะนะ ผมก็จะ ออกออกกำลังกายเล่นเบสนะเล่นเบสแล้วก็ คือบริหารนะ บริหารให้มันร่างกายมันได้ ขับนะครับเพื่ออะไรเนี่ยเหงื่อออกมานะ เราก็ หันมาดูแลสุขภาพเพราะเราเริ่มอายุเยอะๆแล้วเราก็ต้องดูแลนะเดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดอายุมากๆเราก็กลัวจะเป็นเบาหวานนะถ้าการเป็นเบาหวานมันก็จะมีโรคตามมาก็คือถ้าใครเป็นแผลแล้วแผลมัน หายช้าหรือหายยากบางทีถ้าเป็นแผลกดทับแล้วยิ่งแล้วนะมันจะกินถึงกระดูกเลยนะครับผมเจอมาแล้วนะครับคือท่านคือคุณพ่อผมเองนะเป็นก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็นอนนอนอยู่บ้านและเป็นแผลกดทับ แล้วก็มีเบาหวาน การเป็นเบาหวานเบาหวานนะเบาหวานมันข้างนอกแผลมันจะแห้งแต่ลึกๆอ่ะมันกินมันกินถึงเข้ากระดูก น่ากลัวมากนะเพราะฉะนั้น เรา อายุมากเราก็ต้องหันกลับมามองดูแลสุขภาพกันนะมาดูแลสุขภาพกันนะครับใครที่ชอบดื่มกาแฟก็นะหาซื้อไว้ทาน ซอง หนึ่งซองนะครับหนึ่งซองก็มีบรรจุขนาดนะสิบซอง มีบรรจุขนาดสิบซองนะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่แพงนะก็เป็นกาแฟที่ดูแลสุขภาพนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวอ้วนอีกต่อไปนะครับ สำหรับเช้านี้เราก็มาทักทายกันก่อนออกไปทำงานนะครับ บอกตรงๆเลยว่า หอมเย้ายวนนะกาแฟ Room Coffee หอมมากนะไม่มีน้ำตาล นุ่ม นะครับนุ่ม แค่นี้เราก็ มีคุณค่าอะไร คุณเข้าใจไหมครับว่าทำไม Room Coffee เราผมถึงแนะนำ นี่ครับ สามสิบหกต่อหนึ่งซองนะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยคือรูปที่ผมขึ้นอยู่ก็สามสิบหกต่อหนึ่งซองเนี่ยหนึ่งซองเนี่ยมีมีคุณค่ารวมแล้ว ก็สามสิบหกชนิดเลยนะสารอาหารนะครับ ก็ ใครที่ มันก็เป็นกาแฟที่สมราคาแล้วก็ดูแลในเรื่องบุคลิกเราด้วยนะเราก็ดูดีแล้วเราก็ มามาออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำให้เราหุ่นดีนะครับ ผมแนะนำ Room Coffee ใคร อยากจะมีไว้ทานติดห้องก็ ทัก inbox หรือกดที่ลิงก์ผมได้เลยนะมันก็จะ วิ่งเข้าไปหาที่หน้าร้านผมเลยก็เหมือน คุณไปซื้อทางออนไลน์ก็ Lazada Shopee เหมือนกันอันนี้ก็เป็นระบบสั่งโดยระบบอัจฉริยะทางบริษัทได้ทำไว้แล้วนะครับสะดวกง่ายและรวดเร็วนะ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับติดต่อ จับใส่ลงตะกร้าได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมประสงค์สายเสกพลานกราบสวัสดีก็เดี๋ยวจะออกไปทำงานก็แนะนำนะใครที่จะไปทำงานตอนเช้ายังไม่มีเวลาก็ทานกาแฟ Room Coffee กันนะผมแนะนำ วันนี้ก็ สวัสดีนะครับก็มีพี่บอยปกรณ์นะเป็นพรีเซนเตอร์นะ ก็มันก็เป็นการตลาดที่ดีแล้วก็คน คือมันตอบโจทย์นะคือมันตอบโจทย์นะครับก็แนะนำ Room Coffee นะครับก็วันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ